ลูกรักแม่จีน เปิดภาพไมค์พิรัชต์ล่าสุดในวัย 33 ปี เซ็ตนี้แทบไม่เชื่อสายตา เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ตอนนี้โด่งดังโกอินเตอร์ไปถึงประเทศจีนเลยก็ว่าได้สำหรับไมค์พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล หนุ่มคนนี้ขึ้นแท่นเป็นลูกรักแม่จีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะนอกจากใบหน้าจะหล่อแล้ว เรื่องฝีมือการแสดงก็ไม่ธรรมดา ล่าสุดวันที่ 19 ธันวาคมนี้ ไมค์ได้โพสต์ภาพตัวเองฉลองวันเกิดแบบเรียบง่าย พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า Happy Birthday to me 33 แล้ว หวังว่าจะเป็นปีที่อะไรๆก็จะดีขึ้น ดีขึ้นสักทีเถอะนะ รอมานานละ หลังจากนั้นต่างก็มีแฟนคลับทั่วทั้งเอเชียเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดกันอย่างมากมาย และต้องบอกเลยว่าหนุ่มไมค์ในวัย 33 ปีที่ตอนนี้ทั้งหล่อและหน้าใสสุดๆ และวันนี้ทางทีมงานของเราก็ได้นำภาพเหล่านั้น มาให้ได้รับชมกันด้วยค่ะ